สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ มาพบกับช่องครูภัทรกรสอนภาษาไทยนะครับ วันนี้นะครับ คุณครูนำมารู้จักกับชนิดของคำนะครับ ในชนิดของคำที่ห้านะครับ ในเรื่องของคำวิเศษนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารู้กันว่าคำวิเศษนะครับ มีอะไรที่แตกต่างจากคำชนิดอื่นๆครับ คำวิเศษนะครับ คำวิเศษนะครับ คือคำที่ใช้ประกอบหรือขยายคำนาม คำสรรพนาม คำกริยานะครับ หรือคำวิเศษเพื่อให้ได้ใจความที่ชัดเจนและละเอียดมากขึ้น ชนิดของคำวิเศษนะครับ ประกอบด้วย หนึ่ง ลักษณะวิเศษ สอง กาลวิเศษ สาม สถานวิเศษ สี่ ประมาณวิเศษ ห้า นิยมวิเศษ หก อนิยมวิเศษนะครับ อันที่หนึ่งเลยนะครับ คำวิเศษบอกลักษณะ ลักษณะวิเศษนะครับ หมายถึงคำที่ขยายคำอื่นเพื่อบอกลักษณะต่างๆ เช่นบอกขนาดของสี รส ความรู้สึกนะครับ ตัวอย่างนะครับ คำว่าใหญ่ คำว่าหวานนะครับ คำว่าอ้วน คำว่าเน่า คำว่าขาว คำว่าหอม คำว่าดี คำว่าชั่ว นะครับ ตัวอย่างประโยคนะครับ ของลักษณะวิเศษนะครับ พ่อสวมเสื้อสีเขียวเขียวขยายคำนามคำว่าเสื้อ ทำให้เรารู้ว่าพ่อใส่เสื้อสีอะไร ตัวนี้เป็นตัววิคำว่าเขียวเนี่ยเป็นคำวิเศษนะครับ น้องพูดเพราะน้องเนี่ยเป็นประธาน พูดเนี่ยเป็นกริยานะครับ พูดเพราะ เพราะเนี่ยขยายคำกริยาคำว่าพูดนะครับ เป็นคำวิเศษนะครับ น้ำร้อนอยู่ในกระติกน้ำเป็นประธานนะครับ ร้อน น้ำร้อน คำว่าร้อนเนี่ยขยายคำว่าน้ำนะครับ ทำให้รู้ว่าน้ำเป็นคำวิเศษขยายนะครับ เพื่อให้รู้ว่าร้อนนะครับ ขยายใจความเนาะ ต่อมาครับคำวิเศษนะครับ กาลวิเศษนะครับ เป็นคำวิเศษที่บ่งบอกเวลาที่เกิดเหตุ หรือการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อย่างเช่นกลางคืน กลางวัน ค่ำๆ เช้าเช้า พรุ่งนี้ มะรืน ตะกี้ มะเรื่อง เคยได้ยินไหม <laughs> นะครับตัวอย่างนะครับ พรุ่งนี้แม่จะไปพัทยา คำว่าพรุ่งนี้นะครับ เป็นคำวิเศษนะ กลางวันมีอาหารโต้รุ่ง เมื่อคืนใครมา ตะกี้ใครมาเคาะประตู นักกีฬาจะซ้อมวิ่งกันตอนเช้าๆนะครับ ต่อมาครับ คำวิเศษบอกสถานที่ สถานที่วิเศษ อ่า สถานวิเศษนะครับ หมายถึงคำวิเศษที่ขยายคำอื่นเพื่อบอกสถานที่แสดงที่ตั้งหรือที่อยู่นะครับ ตัวอย่างนะครับ นักเรียนอยู่ชั้นบนอ่า ชั้นบนนะครับ บ้านของเขาไกลมาก เขาเป็นคนเหนือนะครับ คนเหนือหมายความว่าเป็นคนภาคเหนือนะครับ เด็กน้อยนั่งไกลหน้าต่างนะครับ แล้วก็บ้านของเขาไกลมากนะครับอันนี้เป็นคำนามที่ต่อท้ายคำบุพบทนะครับเดี๋ยวเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องของคำบุพบทเนาะตอนนี้เรายังยังอยู่ในเรื่องของคำวิเศษอยู่นะครับต่อมาครับคำวิเศษที่บอกปริมาณจำนวนหรือประมาณวิเศษนะครับหมายถึงคำวิเศษที่ขยายคำอื่นเพื่อบอกจำนวนและปริมาณนะครับอย่างเช่นฉันเลี้ยงแมวสี่ตัว เด็กทุกคนควรแปรงควรแปรงฟันก่อนนอนนะครับ ห้านะครับคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะหรือนิยมวิเศษนะครับคำวิเศษที่ขยายคำอื่น เพื่อบอกความแน่นอนชัดเจนว่าเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับอย่างเช่นน้ำตกแห่งโน้นนะครับสวยงามมากบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่ฉันชอบกระโปรงตัวนั้นอ่านะครับคำเหล่านี้นะครับอ่าต่อมาครับ คำวิเศษนะครับบอกความชี้เฉพาะ จะอยู่หลังคำที่ขยายหากทำหน้าที่เป็นประธานหรือกรรมเป็นสรรพนามชี้เฉพาะนะครับเรียกว่านิยมสรรพนามเช่นนี่คือบ้านของฉันบ้านหลังนี้ไม่ค่อยมีคนอยู่นะครับอ่า ต่อมานะครับคำวิเศษนะครับที่ ไม่ชี้เฉพาะหรือนิอนิยมวิเศษนะครับหมายถึงคำวิเศษที่ขยายคำอื่นโดยไม่บอกกำหนดแน่นอนลงไปเป็นประโยคบอกเล่าไม่ใช่เป็นคำถามไม่ใช่ประโยคคำถามนะครับ ตัวอย่างนะครับจังหวัดไหนก็น่าไปเที่ยวถึงจะแพงเท่าไหร่ฉันก็ซื้อเธอจะมาเวลาใดๆเอาเวลาใดก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นคำวิเศษที่อยู่อ่าที่ อยู่หลังคำที่ขยายหากทำหน้าที่เป็นประธานหรือกรรมจะเป็นสรรพนามในไหนไหนไหนคือบ้านของฉันนะครับอันนี้คือคำสรรพนามนะครับอ่านะครับขออนุญาตขอบคุณนะครับเพจภาษาไทยหัวใจพองโตนะครับภาษาไทยน่ารู้กับครูสุพรรณษานะครับที่เอื้อเฟื้อ PowerPoint ให้คุณครูได้ทำการสอนในวันนี้นะครับจริงๆแล้วคำวิเศษที่ที่นักเรียนจะได้ทำใบกิจกรรมเนี่ยมันจะมีแค่ไม่กี่อย่างนะครับก็คือเป็นการขยายความให้ชัดเจนขึ้นนะครับว่าใกล้ไกล สีเขียวสีขาวใหญ่โตดีชั่วเล็ก นะครับหรือว่าบอกสถานที่โน่นนี่นั่น บอกเวลานะครับอ่าวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนะครับตะกี้อะไรเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นคำวิเศษทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องไม่ต้องตื่นเต้นว่าเอ๊ะทำไมมันมีหก หกตัวอย่างแบ่งแยกออกมาเป็นประมาณนี้แต่ว่าคุณครูแค่อยากให้รู้ว่ามันมีทั้งหมดหกแบบแต่รวมๆแล้วถ้านักเรียนเจอในประโยคนักเรียนก็จะบอกได้ว่าคำนี้เป็นคำวิเศษ นะครับเอาแค่คำวิเศษพอไม่ต้องบอกว่าคำวิเศษประเภทไหนอันนี้มันจะยากเกินไปสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษา ที่คุณครูสอนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับขออนุญาตจบการ สอนในเรื่องของคำวิเศษนะครับเดี๋ยวเราจะพบกันในเรื่องต่อไปนะครับคำบุพบทและคำอุทานนะครับอีกสองเรื่องนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ